โอ้โห น่าจะหลายพันคนนะเนี่ย
ครับผม
หมอพานเข้าเยอะเหมือนกันนะคะ
ครับผม
ก็ของครูเบนก็จะเข้าเด่นนะคะ
ตาม
เข้าเด่นนะก็มี เข้าบ้างออกบ้างนะคะ พี่น้อง
ครับผมงวดก่อนก็คือได้ทั้ง48แล้วก็
ใช่งวดก่อนบนล่างเลย
ครับ29 48 29นะครับท่านผู้ชมเนาะ งวดนี้ก็เลยตามต่อนะครับสำหรับ Lucky Day
Lucky Day นะคะครูเบนก็เดี๋ยวจะคำนวณเลยนะคะพี่น้องป้องป่ายสุผู้สุคนนะคะ
ครับ
ก็สวัสดีทักทายนะคะใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะคะ
ครับ
พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ ก็คือ วันนี้ก็เดี๋ยวจะบอกข่าวดีก่อน วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะเป็น วันตรุษจีนนะคะ ก็จะมีเรื่องราวดีๆการเข้ามานะคะขอทุกท่านนะคะเฮงๆปังๆร่ำรวยใครที่ได้มาอาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะคุณบินก็จะมีตำราแก้จนให้กับทุกท่านตำราแก้จนเข้าตรงๆนะคะ 07 คนถูก้เยอะมาก
โอ ตำราแก้จนเข้า07
ใช่ค่ะ
ครับ
เข้า07ก็คือชัดเลย07นะคะ ก็มีพี่น้องก็หลายคนแบบอยากได้มากให้ตลอดมาที่อาสมอโรคยาอำเภอประโคนชัยนะ ใครมาก็แวะมากราบไหว้ปู่นันตนาคราชนะคะ แล้วก็บอกครูเบนได้ดูติดตาม TikTok น้องนิวแหมคือว่าถ้ามาจะได้ตำราแก้จน มาแล้วก็รับได้เลย ก็คือให้เลยนะคะ อันนี้บอกไว้ก่อนถือว่าเป็นอังเปาตำราแก้จนนี่นะคะ เราสามารถดูได้ตลอดชีวิตนะ คือทุกงวด นะคะ จะไปตำไทยตำลาวอะไรก็ได้หมดนะ แต่ว่าเราก็ต้องจับแม่นๆนะคะ ก็อันนี้ก็คือเป็นบอกพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ แล้วก็วันเสาร์5 21 กุมภาพันธ์ วันเสาร์5นี้นะคะ จะมีการนะคะสะเดาะเคราะห์ทำน้ำมนต์นะคะ มีพี่น้องเสียวสูฟังเด้อ มี FC น้องนิวนี่แหละ นะคะ ได้มาเอาน้ำมนต์ไปนะคะ แล้วพอเอาน้ำมนต์ไปเนี่ย ไปพรมร้านพรมบ้าน เพิ่นมีโชคมีลาภค้าขายดีบักคัก วันเสาร์5นะจำได้ตอนนั้น นะคะ มีพี่น้องนี่แหละมาถึงที่นี่แล้วมาเอาน้ำมนต์นะ จนเขาต้องบูชาน้ำมนต์นะจังว่าคอยบ่ได้ให้บูชาให้เจ้ามาเอาอันให้มากอกเอาเลยครูเป็ดกำลังสิ
ครับ
และก็ตอนนั้นน่ะ ได้ทำ เลขน้ำมนต์ออกด้วยนะ แล้วก็วันเสาร์5นะคะ เราจะทำเลขน้ำมนต์ถ้าเป็นวันเสาร์5จะทำเลขน้ำมนต์ นะคะ พี่น้องป้องป่ายสุภูสุคน นะคะ และเขาจะมีการเสริมดวงสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาพร้อมเด้พี่น้อง ถ้ามาได้มานะคะ 21 กุมภาพันธ์ พิธีเริ่ม 1 ทุ่มที่อาสมอโรคยามอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์ แต่ถ้ามาไม่ได้เขาจะมีเทียนคำเป็นเทียนคำขี้ผึ้งแท้ปั้นมือ นำชื่อนามสกุลนะคะ ติดไว้ที่เทียนเด้อพี่น้องเด้อนะคะ แล้วก็เสริมดวงสะเดาะเคราะห์วันเสาร์5หมอคุกไก่หมอพันนี่บ่ผ่านแน่นอนเนาะ
แม่น
มื้อนั้นเซ็นน้ำมนต์เด้หมอไก่
ฮะ
เซ็นน้ำมนต์เด้วันเสาร์5ต้องทำน้ำมนต์
อ๋อว่าจะอาบน้ำมนต์ด้วย
ใช่ทำน้ำมนต์อาบน้ำมนต์แล้วก็
อืม
เฮ็ดเลขน้ำมนต์พร้อม
นี่ปัง
เพราะว่าถ้าวันเสาร์ 5ต้องทำเลขน้ำมนต์
คนลุก
นะคะ
ค่ะ
อันนี้บอกพี่น้องถ้าใครสนใจอยากจุดเทียนนะคะ อยากเสริมดวงบูชาดวงละ299 บาทได้พี่น้อง เทียนคำบูชาดวงนะคะ ที่ท้ายคลิปติดต่อมาได้ อันนี้ยังทันนะปิดรับวันที่19หรือ20นี่แหละค่ะเมื่อนี้ก็วันที่17แล้วก็ใกล้จะถึงวันแล้วใครอยากจะเสริมดวงหรืออยากจะมาแล้วอยากได้ตำราแก้จนนะคะ
ครับ
ก็มาได้เด้ออันนี้ครูเบนบอกของดีก่อนนะคะอ่ะทีนี้ครูเบนสิเริ่มเด้อค่ะ
ครับ ครับ
งวดต่อไปจะเป็นวันที่
ครับ
1
1มีนา
1มีนา
มีนาคมค่ะ
อ่ะ1มีนานะคะ
โอ้สัญจรด้วยนะครับงวดนี้เนาะ
โอ
สัญจ้รสุราษฎร์ไปไกลขนาด ไปใต้เลยสัญจรอยู่ใต้
สัญจรสุราษฎร์ธานีค่ะวันนี้ <chuckles> ค่ะ
อ๋อ เหรอโอ้โหแปลว่าแรง
อืม อืม
นะคะพี่น้องป้องปายสุภู
ครับผม
วันอะไรนะวันจันทร์หรือวันอาทิตย์ที่
สุคน
เดือนนะ
เดี๋ยวครูเบนจะถอดรหัส เลขออกมานะคะพี่น้อง ใครเข้ามาแล้วเคาะจอเคาะใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ วันที่1มีนาคมนะคะ ขอให้ท่านเฮงๆปังๆเด้ออยู่จังหวัดไหนก็พิมพ์กันเข้ามาเด้ออยู่ทางใดแน่นะคะ แต่พี่น้องก็โทรกันมาเยอะนะแล้วก็FC นะคะ ที่เขาถูกกันเยอะๆเนี่ยเขาก็มาขอบคุณได้ตามโอ้โหแบบโทรมาขอบคุณเยอะมาก
ครับ
ได้ตำราแก้จนโอ้โหแบบคุณบินตรงๆเลยขอบคุณมากเลยลืมบอกแม่กรการจะมาวันที่19ไปกลับด้วยนะน้องนิว
โอ
แม่กร้การมาถึงประมาณ เที่ยง
19 17 18อีก2วัน
ใช่ค่ะ ลืมบอก แม่กรการ เพิ่นมาบูชา ปู่อนันตนาคราชนี่แหละค่ะมากราบมาไหว้แล้วทีเนี้ยแม่ก็เลยไปจุดธูปงวดที่แล้วคือได้48ที่ล้วงไหอ่ะแล้วงวดเมื่อกี้ได้3ตัวตรงเลย
โอ
แกโท้รมาเมื่อเช้าแกสั่นจนอะไร
ค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะแกจุดธูปได้356นี่แหละ
356
536 365นี่แหละแล้วแกก็ซื้อ้ถูกนะคะพี่น้องถูกเลยบอกว่าวันที่19เนี่ยแม่เขาจะมาลำแล้วก็จะมาล้วงไหมาจุดธูป
โอ ครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวครูเบนบอกน้องนิวไว้เลยเพราะว่าไปกลับเพื่อนน่าจะอยู่ถึงบ่าย
ครับ
2บ่าย 3อยู่
อืมครับครับผมเพื่อนจะมาแก้บน
ใช่ค่ะ ใช่แกปังมากงวดเมื่อกี้เข้า3ตัวตรง
โอ้ครับอย่าลืม FC กดรอไว้เลยนะครับ
กดรอไว้เลยนะคะแม่คณะแม่กรการ นะคะสุดยอดมากเลย
ครับครับผม
เนี่ยถ่ายรูปแกถ่ายรูปมาให้ดูธูปแล้วก็ถูกกัน
โอ้
ยกคณะเลย
ยกคณะเลย
ใช่ค่ะ
ถูกกันยกคณะมาทั้งคณะถูกทั้งคณะนะครับ FC
ใช่ค่ะ
เนาะอย่าลืมอย่าพลาดนะครับพิมพ์รอกดติดตามเอาไว้ถ้าไม่กดติดตามเดี๋ยวจะไม่เห็นคลิป
ใช่นะคะกดติดตามไว้เลยลืมเลยเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเลยได้อัดคลิปไว้อยู่นะได้อัดคลิปเสียงไว้อยู่ เพราะว่าแม่แกปังจริงๆนะคะ
ครับ
โอ้โห คนลุกแทนอบัตที่นี่ เลขสัพพจิตสัพพวิญญาณ13 01 20 26 อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเด้อพี่น้องป้องปายสุภูสุคนนะคะ อันนี้เป็น Lucky Day นะคะ พี่น้องป้องปาย คำนวณสดๆนะคะ
ครับ นี่นะครับผมให้ FC ดูเนาะครูเบนคำนวณสดๆ
ได้ค่ะได้
แต่น่าจะดูไม่ออกหรอกเนาะว่า
มันต้องมาเรียนใช่ไหมคะ
คำนวณยังไง
ใช่ค่ะต้องมาเรียน เดี๋ยวตำราแก้จนเนี่ยไปดูได้เลย
ครับ
ตำราแก้จนนี่ดูได้นะคะพี่น้องป้องปายสุภูสุคน
ก็เดินดีอยู่นะคะงวดก่อนได้ทั้ง48ทั้ง29เลยเนาะ
ใช่ใช่ค่ะเขาเข้าบ่อย ปีหนึ่งจะเข้าตัวเดียวหนึ่งแค่ครั้งเดียวแค่นั้นนอกนั้นก็เข้าแล้ว อุ้ยขนลุก โอ้ยคือประเด็นเขาหน่อยเมื่อกี้
อืม
อย่าบอกนะ
อืม โอ้ 356
คือว่า คือมาคำนวณได้คือเมื่อกี้มัน
มันออกไปแล้ว356
เออ โอ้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 
ก็คือใครดูไลฟ์สดนี่คือคุ้มเลยนะคะไลฟ์สดเดียวมีหลายอาจารย์นะคะ
สุดยอดไปเลย
ครับรวมความปังรวมความเฮง อืมตัวไหนมาทีนี้
อ่ะทีนี้นะคะพี่น้องป้องปาย โอ้ทางวันเมื่อกี้นี่เขา3ตัวตรงนะคะ
ครับ
นะคะ Lucky Day นะคะ Lucky Day เป็นแนวทางนะคะพี่น้องเป็นแนวทางนำโชควันที่1มีนาคมนะคะ ถ้าเด่นจะมีเด่น5แล้วก็เด่น6นะคะ เด่น5นะคะก็จะมี52 53 55 56แต่ครูเบนใจมาเทฝั่ง6มาก
ครับ
นะคะ62 64 67 68นะคะ ใจมาเทฝั่ง6เยอะนะคะถ้า3ตัวนะคะตาม
ครับ
Lucky Day ก็จะเป็น4 7 8 7 8 2แล้วก็2
ครับ
3 5 3 5 6แต่มันออกไปแล้วพี่น้อง นะคะถ้าครูเบนจะวงกลม
356
วงกลมนะคะจะมี5 53 กับ 64นะคะอันนี้ก็คือความชอบแต่ว่าพี่น้องก็ไปจับเองได้นะพี่น้องก็ไปจับเองได้อันนี้ก็คือเป็นเลข
หก ครับ
Lucky Day
ครับ
นะคะแต่ว่าตำราแก้จนเนี่ยอัน
ไปอยู่ไส
น่าจะอยู่ตรงนั้นนะหมอไก่คุณเป็นกันลืมออกมานำ
อ๋อตำราแก้จนเข้า07
จะเข้า07ตรงๆ
ครับสามตัวของ Lucky Day มีตัวไหนบ้างครับครูเบน
3ตัว Lucky Day นะคะจะมี782อันนี้ย้ำๆเนาะกับ253เนี่ยแหละเอ้าพี่น้อง
782สวยมากเลยเนาะ
ครูเบนก็ชอบอยู่จ้ะถ้ามาดู Lucky Day ออกมือใดละเฮ้ยเลขออกวันอะไรคะ
ออกวันอาทิตย์
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นะคะเนี่ยค่ะตำราแก้จนแล้วเลขออกวันจันทร์ใช่ไหมจ๊ะ07
โอ้07อยู่ใกล้กันเลย
ใช่เขาจับได้เลยคือเห็นแล้ว 07เขาก็ปังกันนะคะตรงๆเลยนะคะพี่น้องไม่ได้จับยากเลย
อืม ครับ
<gasps> อู้ถ้าตำแหน่งเดียวกันใน49นะ
ครับ
วันอาทิตย์นะคะเด่นเนี่ยเพิ่นเด่นหามี52 53นะคะถ้าชอบเลยก็3 5 2 2 5 3เนี่ยพี่น้อง
ครับ
ถ้าเป็นแบบว่าถ้ามักตัวเดียวกันเด้อพี่น้องตำราแก้จนก็นะคะเข้าตลอดนะคะพี่น้องก็ไปแบบถ้าใครมาก็จะมีคาถาหัวใจเศรษฐีแล้วก็มีตำราแก้จนให้ทุกท่านนะคะก็ถือว่าเป็นแนวทางนำโชคนะคะก็คือว่านะคะอยู่นี่นะเพิ่นมาเอาโศกเอามานกันดูพี่น้องนะหมอพัดกับว่าฝันได้อยู่นี่แหละ
ครับ
นะคะก็ดีใจที่มีนะคะช่องนะคะช่องได้มาสัมภาษณ์ให้มาแบบว่าเป็นแนวทางนำโชคมาเล่าสู่กันฟังนะคะพี่น้องปองป่ายถ้าใครอยากจะเฮงจะปังก็อย่าลืมนะคะวันเสาร์5นะคะพี่น้องปองป่ายนะคะ21กุมภาพันธ์วันเสาร์5นะพี่น้องฝากมาจองเทียนมือนั่นจะทำตัวเลขนะคะก็คือมันเป็นพิธีกรรมโบราณเนาะพี่น้อง
ครับ ครับ
ถ้าเสาร์5นะคะทำน้ำมนต์ทีไรเนี่ยเข้าตลอด
อืมครับผมแล้วก็จุดธูปก็ปังด้วย
ค่ะ ใช่
จุดธูปถูกตลอด
เนาะตอนนั้นเนาะจุดธูป2รอบเนาะทั้งบนทั้งล่าง
ครับ อืมครับก็
โอ้ยสุดยอดจริงๆ
ครับเป็นงานบวงสรวงหรือว่างานจุดเทียนคำนี่จุดธูปมักจะถูกตลอด
ใช่เลย
ครับ
นะคะตอนนั้นเห็นทางเขาบอกอยู่โอ้น้องนิวไม่ได้มาไม่เลยไม่ได้ดูถ้าพี่น้องอยากจะดูนะ21กุมภาพันธ์เผื่อน้องนิวไม่ได้มาแต่ถ้ามาก็ดูช่องน้องนิวเลยถ้าไม่ได้มาช่องดำนะคะช่องดำอโรคยา
ครับ ครับ
ใช่ค่ะถ้าพี่น้องอยากจะแบบโอ้อยากเข้าพิธีด้วยจัง นะคะ พี่น้องป้องปายก็จะมีช่องนั่นแหละค่ะพี่น้อง
ครับครับผมอยากเข้าพิธีเนาะก็ไปดูในไลฟ์สดนะครับ
นะคะ ใช่
FC เนาะ
ใช่ค่ะ
จะได้ไม่พลาดเผื่อมีคนแบบ ร่วมจุดเทียนคำด้วยอย่างนี้ก็จะได้เสริมดวงไปด้วยกันเลยอย่างนี้
เสริมดวงนะคะ
ครับครับผม
ค่ะ
ก็วันนี้มี Lucky Day นะครับแล้วก็ตัวที่คุณเป็นชอบเน้นๆที่ชอบเนาะ53 64แล้วก็253
ใช่ ใช่ค่ะ จังไดกะนะคะ คือทำไมเลขที่นี่มันเยอะคือคนมาขอความปังเยอะ แต่ละคณะถ้าคุณเป็นคณะไหนเป็นตะคือ นะคะก็สิบอกนะคะ พี่น้องนะคะ ส่วนมากคนก็มาขอพรกับปู่อนันตนาคราชเมื่อเช้ากาเนาะ ครูเป็นก็ว่าอยู่ว่าโลกปิงปองปู่หายไปซ้ายกระโทษแต่หมาแต่หมา
ค่ะ
ทีเนี้ยกำลังทานข้าวอยู่เห็นกา
ค่ะ
มันมาบินอะไรอยู่ปู่พญานาคมันมาแล้วทีเนี้ยบางครั้งปิงปองก็อยู่ต้นมะพร้าวบ้าง
ค่ะ
นะคะ กาเป็นคนคาบปิงปองไปอยู่ต้นไม้ แล้วก็คาบไปไว้ที่โคน แล้วก็เอาเลขกบไว้ แล้วก็เอาใบไม้กบไว้ เห็นกับหูกับตาคาบเลขศูนย์เนาะ
อืมครับผม
กาคาบเลขศูนย์
งวดนี้ใช่ไหมคะ งวดนี้ใช่ไหมคะครูเบน
งวดนี้นะคะแต่ถ้าเด่นของหลวงตาเนี่ย ก็จะมีเด่น5เด่น6ถ้าอยากจะเล่นศูนย์ก็ดู05 06แล้วกันนะคะ
ครับ
ใช่ค่ะ เพราะกาคาบเลขศูนย์ตัวเดียว
อืม
นะคะ
อันงวด48กาก็ค่ะบอกไปใช่ไหมคะเลข 48
ใช่ค่ะแต่เราไม่เคยโทษกา เรามีแต่บอกว่าหมา กาค่ะ
<laughs> กาเป็นคนคาบไป
ใช
ค่ะ
นะครับ
่
มาให้โชค
กาก็เก้า
เออ
90
90
หรือ96ก็ได้เพราะว่าครูเบนเด่น6เนาะ
ใช่ค่ะ
เออ
เด่น6เด่น6
ครับ 906 609
เด่น 6เด่น 6เด่น5ก็ลองไปจับดูนะคะ พี่น้องเป็นแนวทางนำโชคเด้อ
ครับครับผมก็อย่าลืมวันที่19นะครับจะมีแม่คณะต่างจังหวัดท่านมา
นะคะ ใช่อย่าลืมนะคะแม่คณะสุดยอดจริงๆ
ครับ
นะคะ19นะคะ พี่น้องอย่าลืมเข้ามาติดตามไลฟ์สด TikTok ไลฟ์สดนิวพาน้องนิวพารวย YouTube นะคะ พี่น้องบ้องไปสุภูสุคนเด้อ
ครับผมครับยัง
ค่ะสาธุเฮงปังๆจ้า
ครับขอบคุณครับขอบคุณครูเบนนะครับ
สาธุค่ะ
นะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้ดูได้เลยนะครับอันนี้เป็นแนวทางลักกี้นำโชคของครูเบนนะครับเสนอไว้เป็นแนวทางนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ